โดน ต่ำๆกว่านี้เอ้ยโดนหัว โอ้ยไอโดนนั่นนั่น โอ้ยเข้าหัว คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน
แต่ว่ามันมาไม่ได้เพราะมันบอกให้เราข้ามมาทางนี้ นี่ไงเอกเขาไปยิงตรงนั้นอ่ะ อู้ปลาขึ้น
ป่ะสวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับผมพามาออกหมายใหม่นะครับผมนายเอกกับนติ๊กเป็นคนหาหมายนี้ฮะนี่ไปทักทายติ๊กก่อนนะ กลับสักทีหรือยังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นยังไม่ถึงสิบนาทีเลย
เป็นไงอ่ะ
แสดงว่ามาไล่เลี่ยกัน
ไปดูขึ้นอีกแล้ว ขึ้นไกลๆเลย
ต้นนั้นก็เห็นมันมีรอยคนตัด
แต่ฝั่งนั้นน่ะ เดือดมากต้องมีบันได
สวายเหรอ
ครับแต่รอพี่รอมรอดูตรงนี้ก่อน
อืม
ตรงเนี้ยใกล้ๆเลยไอ้ตั้งบันไดตรงนั้นน่ะขึ้นใกล้ๆเลยครับ
นี่แต่ตรงนี้ผมมองเมื่อกี้มันเหมือนมีคนทำหมายไว้ตรงยอดอยู่นะ
ผมนั่นแหละทำ
เอาเหรอ
มีแต่ผมมันแหละทำนี่
อ๋อ
ไม่มีแตนใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
เออแสดงแสดงว่าเห็นเอกไปยิงตรงนั้น
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงที่เอกยืนตรงนั้นเดี๋ยวพาขับรถไปดูก่อนก็ได้มอเตอร์ไซค์ขับไปดูก่อนก็ได้
หรือเปล่า เออ เห็นเพื่อนไปจอดรถตรงนั้นอ่ะแล้วก็ยิง
แต่ตอนนั้นมันไม่มีร่ม
ใช่มันไม่รู้เอาตรงนี้ก่อน
เอานี่ก่อนก็ได้
ตรงนี้ร่ม
ร้อนไม่ไหวไฟแดด ไปเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันครับ ขึ้นหมายเลย มา จัดมันในน้ำเนี่ยเรา <laughs>
ตรงนี้แหละที่พี่เอกบอกนะขึ้นไปดู
หืมหมายน้ำท่วมนะฮะ จัดจัด
เอาของโกโปรเลย
อุ้ยจะโด จะโดนะเมื่อกี้นี่ ไม่เห็นตัว ไอ้นี่นี่เห็นปลานิลไหมนี่ นี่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  โดน มาสองตัว เอ้าอย่าบอกไม่โดน เฮ้ย
หลอกตาหรือเปล่า
เฮ้ย
มันหลอกตาอยู่นะน้ำ
สงสัยไม่โดน โอ้ยปลานิลสองตัวยิงไม่โดน ลึกอยู่
มันหลอกตา
สงสัยว่าข้ามโอ้ไม่โดนจริงๆ
หลอกตาอยู่
โอ้ยปลานิลสองตัวตัวนึงออกขาวๆตัวนึงดำๆไม่โดน ปลานิลนั่นน่ะนั่นไง
ลงไปแล้ว
ปลาอะไร อ๋อ ผมก็ว่าเห็นเหมือนขาวๆแวบๆไปเมื่อกี้นี่
โอ้โดนเฉย
โดนไหม เฮ้ยเฮ้ย นี่โดนไงโดนเต็มๆไอ้นินนะวิ่งตามลูกดอกผมไปผมนึกว่าไปโดน เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวขาดเนื้อ ไอ้ช่อนยิ่งเนื้อไอ้ไม่เหนียวอยู่ นาติกฮะแต้มแรกครับ แต้มหมานเมื่อกี้ผมสับไปนี้ไม่โดน ปลานิลล่องมาแต่มันลึก ช่วงนี้ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายฮะแสงหลอกตานะฮะ น้ำใสๆนี่ ปราบเซียนมันมันใสสวยใสสวย อุ๊ อะไรวะ
ไม่โดน ปลาลงไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันมันล่องไอ้มันไอ้มันจิบแล้วมันมุดมาทางนี้
นะครับมันไปอย่างเงี้ย
ใช่
ลูกดอกมันไปอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้
เหรอ มันหักเหแสงไง อุ้ยเห็นแต่หาง ไอ้ช่อนจิบหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ หางเหมือนไอ้ช่อนเลย
ปลาช่อนครับ
ใช่ไหม
ตัวเดียวกันไซส์เดียวกัน
เหรอ เห็นแต่ลงไวๆเหยาะเหยาะอีโดน นั่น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 
เอาไม่กิน
นั่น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 เห็นไหม นั่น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  นั่นนั่น
จับไว้นะครับจับไว้นะครับ
เอานั่นนี่นี่นี่เห็นไหมนั่นนั่น นั่นกำลังกินหญ้านะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงโอ้ยอยู่ลึกมาก
แต่ต่ำไว้เลย
ตำเลยบอก
ต่ำแบบค้านความรู้สึกอะต่ำๆกว่านี้เอ้ยโดนหัวเฮ้ยไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
อุ้ยเรามีลูกสำรองอยู่นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่ง
ต้อมลองยิงดู
ไอตัวนี้แหละ อุ้ยน้ำปราบเซียนช่วงนี้ครับ เดี๋ยวนะ ไม่โดนเนี่ยแต่นี้ผมก็ยิงไปทีนึงก็ไม่โดน ช่วงนี้น้ำใสหลอกตา
ดูมันคือหลอกโอ้โหใสสวยเลย
ไอ้สวยไอ้ตัวนี้แหละ
ไปแล้วโอ้ยอะไรวะ
โอ้อะไร พอจะสับอีกดอก วนเวียนอยู่แถวนี้ ไม่โดนปลาไปแล้ว ปลาเลยวะ มองไม่ทันเลย ไม่โดนมองไม่ทัน สับลงน้ำไม่เห็นตัวเลย อืม เร็วโพด เร็วเถอะวะ <laughs> ขึ้นตัวหน้าครับแต่เร็วมากครับสวาย ใส่มันสามสี่โลไม่โดนนะ ขึ้นในร่ม ขึ้นในร่ม อะไรวะ ไม่ทัน ขึ้นในร่มเฮ้ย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  เฮ้ยนึกว่าโดน ขวาออกซ้าย ตัดตรงเกิน ไม่โดน อู้ <laughs> น้าตั้มกับน้าต้นนะครับผม ตามมาสบทศ ส่วนผมฮะ เอาบันไดไปตั้งตรงนู้นไม่ไหวครับร้อนครับลืมเอาน้ำไปด้วยครับกลับมากินน้ำกันนะ เดี๋ยวเติมพลังกันก่อนครับ สวัสดีครับ เอ้าขึ้นมาถูกอ่ะ
ฮะ
ขึ้นมาทางนี้
ปกติต้องมาทางไหนอะ
ทางนี้
ใครเราพาเข้าทางนู้น
ไม่รู้คือขึ้นมาถูกทางนี้ ทางนี้มาง่ายไหมสวัสดีครับ
เส้นตรงเลย
รอ
ใช่
อันนี้รัดคดเคี้ยวอยู่
อันนี้ตรงดิ่งๆมาเลย ผมเคยมาตีปลาอยู่
อ๋อ
นานไหมเนาะ
สวายขึ้นดีอยู่แต่ต้องใช้บันได
ขึ้นไกลไหมพี่
โดนไหม โอ้ยไม่ทันจังหวะจิบ ไอโดตัวนั้นแหละ ไม่โดน ว้าใสสวย เนี่ยติ๊กสองแต้มนะฮะ ปลาช่อน เจ๋า โขเผาเผา เผากินกับส้มตำจะโดไซส์สองโลผมยิงสองทีไม่โดน มันจิบแล้วมันลงไปแล้วยิงตัดน้ำไม่โดน ใช่ใช่ นติ๊ก สับแล้วนะครับโดนไหม โดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดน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 
ซ้ำ ไปเลยไปเลย โอ้ ติ๊กติ๊กเป็นเดอะแบกไว้วันนี้
ตัวแล้วติ๊กอะ
สาม โดนเต็มไหม
โอ้ยใหญ่
โอ้ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ไอโดตัวนั้นหรือเปล่าตัวล่องไปล่องมาหรือเปล่า
ไอ้โดนเลยช่อน ช่อนอยู่เหรอ
ไอช่อนช่อนหรือโด
ทำไมเหมือนช่อนเลย
โอ้ยเข้าหัว
จบ ตัดหัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงเลย เรื่องสาม
อ้าวโอ้ เฮ้ย
โลหรือเปล่า
สับหัวเลยเว้ย
ถึงดิโลกว่า แบบแม่นครับนติ๊ก กล้องพอดี เข้าหัวเลย หมดสิทธิ์เถียง อือหือขออนุญาตนะฮะ ภาพอาจจะบาดตาหน่อยฮะโน่นครับฝีมือเขา แต้มสามครับ แก้ว
แจ๋ว
หมาแล้วดูสิ เข้าเต็มเต็ม
เข้าหัวเลย
หนีกันต่อครับ ปลาอะไรมาหลอนขึ้นอย่างนี้วะเนี่ย ไม่รู้มองไม่ทันเลย ขึ้นแบบเร็วสับก็ไม่ทัน ปลาอะไรวะ ว้าว นติกสับอีกแล้วครับ เดอะแบกของเราวันนี้ ซ้ำไหม เดี๋ยวไปดูปลาให้นติกก่อนนะ มันนิ่งโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไหมซ้ำไหม เอาชัวร์ไหม ซ้ำซ้ำซ้ำ โหไซส์เดียวกันเลย
ตาลองเล็กๆ
หือ
นัตตี้วันของนัตตี้เหรอ
เออวันของนติก
ไม่ใช่วันต้องไปนอนโบ
เออตอมพิษวอนไม่ใช่วันนี้
นัตตี้นะเปลี่ยนเหยื่อแล้วเด้อไปกบยามมีใบพัดด้วย
ฮึบ ชึบ ว้าสุดยอดครับนติกเราวันนี้
ป้าด
เข้า
ผู้ใหญ่แท้
เข้ากลางลำเลยนี่
ใหญ่แท้
ไซส์โลกว่า เงียงธรรมดานะครับผม
ลาง
มุมเขาได้ไงอยู่สูงเนี่ย <laughs> มุมผมไม่เห็นละ
ๆเห็นแล้วมุมพี่ต้อม
โอเคแก้วแก้วครับนติกนี่
ปะ
สี่แต้ม
เอาลูกดอกไว้เลยพี่ต้อมจะลง
ลงแล้วเหรอ
มองว่าอะไรไม่เห็นเลย
นี่ออก มีแผลเข้าเข้ากลางฮะ ยอด แก้ว
ผู้ใหญ่แท้
ใหญ่ดินะติ๊ก <laughs> เห็นไหม ฟ้าแลบเมื่อกี้นี่ โอ้ย คำละแสงไม่มีละ โอ้ยปลาก็ไม่ขึ้นละปลาผุดก็ไม่ขึ้น คำแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา ไปดูผลงานรวมของนติกกันนะครับวันนี้นติกเป็นเดอะแบกของทีมนะฮะสี่แต้มคนเดียวเน่งๆเลย ไปไปดูผลงานรวมครับ เดี๋ยวไปดูผลงานรวมนะครับวันนี้ ผมไม่ได้สักแต้มนะนติกเป็นเดอะแบกครับวันนี้ <laughs> จัดคนเดียวสี่แต้มเลย เดี๋ยวยกยกมาข้างล่างดีกว่า วันนี้เรามาแบบ วันนี้มาสายนะครับมา น่าจะ เกือบสิบสิบโมงกว่าแล้วมั้งเรามาถึง แดดโคตรร้อนเลยครับวันนี้ นี่ผลงานของนติก อันนี้ช่อน น่าจะไซส์โลอยู่มั้งตัวนี้ นี่ ไซส์โลไม่ไม่ไซส์โลก็ไซส์เจ็ดแปดขีด
ประมาณ
แล้วก็อันนี้ ไซส์ปอกตัวหนึ่งแล้วก็ชะโดสองตัวนะ ชะโดมาเก็บได้ตอนเย็นช่างไหม
พี่ต้อมแล้ว
ช่างนิดนึงก็ได้เนาะ เดี๋ยว
ว่าตัวไม่ใหญ่
น่าจะไซส์โลกว่า
น่าจะไซโล
ไซโลแหละ
เฮ้ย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 อย่างงับมือกันสิ ปลายังไม่ตายอ่ะ อันนี้
แต่มีตัวใหญ่เข้ามาอยู่ เมื่อเช้ายิงไม่โดน
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างค่อยมาในสมัยกัน
พรุ่งนี้ แจกโรงทาน
อ๋อ ช่วงเช้าปลาก็จะได้เกียร์ลูกดอก
โลสอง
ประมาณโลสี่
รู้โลสี่
แต่นี่โลสี่ แต่อีกอีกตัวนึงน่าจะใหญ่กว่าตัวนี้ นี่โลสี่จุดเจ็ด
เออเดี๋ยว
นะอีกตัวนึง น่าจะโลกว่าเหมือนกันเฮ้ย
สอง
โลแปดอยู่
อ๋อเหรอ
นี่
บ่มีแห้งแขนเลยติ
มองเห็นไหม
อืม
ปวดแขนขึ้นอย่างไม่ซักแขน
ทำไมอ่ะ
ก็สรุปผลงานวันนี้
อุ้ยปัง
ผลงานวันนี้ก็ ไม่ไม่ถือว่าแห้วนะได้อยู่นะดีที่มีนาติกแบกเดอะทีมไม่ได้นะฮะ
เธอแบกของทีมวันนี้
ก็เดี๋ยววันหลังมาตามอีกจริงๆเราเรามาตามหาสวายนะครับอันนี้ก็ เห็นก็เก็บแต้มไปนะครับผมเน้นแต่สวายอย่างเดียวก็ไม่ได้
ปลากับข้าว
ใช่แต่ต้องเอาหมดแหละ <laughs> เห็นอะไรก็ยิงหมดแหละแต่ว่าจริงๆตั้งใจจะมายิงสวายครับสวายขึ้นดีนะแต่ว่า เหมือนมายังไม่พร้อมนะเดี๋ยวต้องเตรียมอุปกรณ์ใหม่กันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มาเดี๋ยวเราไปบุกกันต่อวันหลังสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวยๆครับ
อืมโอ้โห ตั้มอยู่ใต้ต้นไม้เลย
ลูกเรามันลกอย่างนี้ไหมเนี่ย
หมดเวลา